สวัสดีค่ะ จากวลัยวังพยอมค่ะ ห่างหายไปหลายวันนะคะ ก็มีธุระนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะแยะมากมายก่ายเกยนะคะ จากวันสงกรานต์นึกว่าจะได้หยุดดีๆก็ข่าวบ้างก็ไม่ได้หยุดนะคะ สวนผักป่าผักไม่ได้เข้ามาดูเลยนะคะ โห มีแต่ ธุระปะปังเยอะแยะมากมายนะคะ นี่รกหมดเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวหลังสงกรานต์นี่แล้วก็ ต้องมา ปรับปรุงสวนกันต่อนะคะ ก็มาเหนื่อยอีกต่อไปนะคะ ต้องทำเช้าๆช่วงนี้แดดร้อนมากนะคะ แดดร้อนจัดจริงๆช่วงนี้ ก็จะพามาชมสวน อันนี้เป็น อัญชันดอกสีม่วงอ่อนนะคะ เป็นของป้าส้มนะคะ บ้านสวนเราขวัญ เราฝันนี่ อันนี้ก็เป็น ฝรั่งที่ฝรั่งพยอมตัดยอดออกนะคะ เพื่อให้เขาแตกพุ่มโหแตกยอดมาเสียเกินเลยนะคะ ส่วน ดอกออกมาก็แห้งหมดนะคะ ลูก ไม่ยอมติดนะคะ ช่วงนี้พริกก็เริ่มได้กินนะคะ ก็เก็บให้ลูกเอากลับไปเมื่อเช้ามืดนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ขุดหน่อไม้นะคะ ให้ลูก กับหลาน หลานก็ขุดให้ไปสี่สามสี่หน่อ แล้วก็ลูกขุดไป สี่หน่อนะคะ นี่ค่ะ เลยขุดไปนะคะ ก็ยังมีเหลืออยู่ข้างในกอนะคะ ยังไม่ได้ขุด แล้วก็ไปเก็บมะละ มะละลูกยักษ์มาได้อีก สองสามวันนี้ก็ น้ำประปาของหมู่บ้านไม่ไหลนะคะ ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรเขาว่าออกท่ออุดตันหรือไงไม่รู้นะคะ ก็เลย ไม่ได้เปิดน้ำลดนะคะ เพราะว่า อันนี้เป็นน้ำประปาที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็จะใช้น้ำประปา ที่เขาวิ่งมาให้เรานะคะ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ เป็นพริกกระถางนะคะ อยู่ในบ้าน วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ของบ้านพยอนในหน้าแล้งนะคะ ก็เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆ แต่ก็พอยังพอได้กินไม่ต้องซื้อนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ